อสส อสม สงสัยกันไหมคะว่าเขานับอายุการเป็นอสมตั้งแต่ตอนไหนค่ะ คือตอนนี้มีอสมบัญชีสองที่บรรจุใหม่นะคะ นั่นก็คือเป็นอสมจิตอาสามาก่อน แต่คราวนี้พอได้รับการบรรจุ คุณหมอจะนับอายุการ เป็นอสมของฉันตั้งแต่ตอนไหนค่ะ สงสัยกันไหมคะ จะนับตั้งแต่วันที่ได้ค่าป่วยการ มันก็ต้องเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใช่ไหมคะ แต่ฉันน่ะเป็นอสมจิตอาสามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลย และแบบนี้คือจะนับอายุการเป็นอสมของฉันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแน่ค่ะป้าปอมีคำตอบนะคะคำตอบนี้ยืนยันโดยท่านกรรมการอสมระดับประเทศเลยนะคะ ค่ะวิธีการนับอายุการเป็นอสมก็คือนับตั้งแต่วันที่มีชื่อใน ไทย พี เอส ซี ดอท เน็ต ค่ะ คนนี้เป็นอสมบัญชีสองหรืออสมจิตอาสามาตั้งแต่ปี หกสาม เพราะฉะนั้นก็นับมาตั้งแต่ปี หกสาม เลยค่ะ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด ค่ะ ก็คือ สี่ ปีกว่าแล้วนะคะ อ่าถ้าครบปี หกเจ็ด จบปีก็จะได้เป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ ตามนี้นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ